สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาล พบกับคุณครูอ้อยใจเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมบริหารกล้ามเนื้อมัดเล็กให้แข็งแรงนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำท่าประกอบเพลงกันก่อน จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยละเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนในเปหลับไป ชะโอละเฮนอนในเปหลับไป จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยละเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนในเปหลับไป ชะโอละเฮนอนในเปหลับไป ร้องได้ทำได้ไหมคะเด็กๆ สิ่งที่คุณครูให้ทำนั่นก็คือ เจ้าปูนี่เอง เห็นไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปปั้นดินน้ำมันเป็นเจ้าปูกันค่ะเด็กๆ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เด็กๆปั้นก่อนนะคะกำก่อนนะคะคุณครูจะทำตัวปูก่อนนะคะเด็กๆขยำขยำก่อนแล้วเราก็มาคลึงกลมๆค่ะหมุนหมุนหมุนให้กลมๆให้เป็นออกลูกกลมๆนะคะไม่ต้องกลมมากก็ได้เพราะว่าคุณครูจะทำเป็นทรงแบนๆด้วยนะคะแล้วก็ได้แล้วนะคะ ตัวปูกดลงนิดนึงนะคะกดตัวปูลงนิดนึงให้แบนๆนิดนึงนะคะได้แล้วนะคะ ตัวเด็กๆนี่อันนี้ตัวปูค่ะตัวปูต่อไปคุณครูจะใช้สีที่ตัดกันนะคะคุณครูจะใช้สีเขียวหรือสีที่เด็กๆชอบก็ได้นะคะ สีอะไรก็ได้นะคะเรามาทำก้ามปูก่อน ก้ามปูก้ามใหญ่ๆใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆเคยเห็นไหมคะปูเป็นสองก้ามนะคะกลมๆนวดนวดกลมๆนะคะ แล้วก็คลึงเบาๆค่ะคลึงคลึงอย่างนี้นิดนึงนะคะ แล้วเราก็กดเบนๆคลึงนิดนึงค่ะแล้วหาวัสดุมาทำกดทำเป็นก้ามนะคะคุณครูใช้กรรไกรนะคะกด เป็นกล้ามแล้วนะคะ หรือเด็กๆจะใช้เป็นไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะไม้จิ้มฟันกดลงผ่ากลางตรงก้ามปูนะคะนี่ก็ได้แล้วเป็นก้ามปูสองข้าง นะคะ ก้ามปูสองข้างอันนี้เป็นก้ามแล้วนะคะต่อไปขาปูค่ะเด็กๆขาปูขาเล็กๆนะคะ เด็กๆทำกลมๆนี้นะคะเล็กๆแล้วเราก็มาคลึงค่ะคลึงคลึง คลึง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  ขาปูเล็กๆหนึ่ง สอง สามอันนี้ใหญ่ไป สาม สี่ข้างละสี่นะคะเด็กๆ นี่ได้ขาปูเล็กๆแล้วนะคะเห็นไหมคะเด็กๆข้างละสี่ นี่ขาปูขาปูแล้วก็ตาปูเอาตาปูสีแดง ตาปู ตาปูสองข้างค่ะเด็กๆคลึงกลมๆเด็กๆหมุนอย่างนี้นะคะเด็กๆมือเล็กๆหมุนอย่างนี้นะคะหมุนอย่างนี้นะคะข้างนึงคลึงคลึงค่ะเด็กๆนี่คลึงคลึงนี้นะคะ นี่ได้แล้วตาปูนะคะถ้าอยากเพิ่มความสวยงามมีลูกตาด้วย ลูกตาปูนี้ นี่ได้ชิ้นส่วนแล้วตาปูครบยังคะอันนี้ตัวปูค่ะก้ามปูแล้วก็ขาปูแล้วก็ตาปูนะคะเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยค่ะเด็กๆเราก็ เน้นที่กล้ามใหญ่ๆกล้ามปูก่อน นะคะ กล้ามปูสองข้างนะคะเด็กๆแปะลงไปที่ตัวปูค่ะกล้ามและสองข้างกล้ามใหญ่กล้ามเล็กไม่เป็นไรนะคะขาเติมขาลูก ใส่ไปเลยค่ะสี่ขานะคะจะขึ้นจะได้เห็นชัดนะคะ สาม สี่ได้ฝั่งนี้แล้ว ฝั่งนี้นะคะเด็กๆหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นตัวปูแล้วเห็นไหมคะเด็กๆย่างแล้วก็มาใส่ตาค่ะสองข้าง นี่ เห็นไหมคะเด็กๆเจ้าปู ทีนี้เรามาทำปากนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะเด็กๆใช้ไม้นี้เราไปก่อนอันนี้เราก็ทำปาก โค้งๆยิ้มไม่เป็นนะคะเด็กๆขีดเป็นรอยยิ้มนะคะเจ้าปูยิ้มหวานยิ้มสวย นี่ยิ้มคนนั้นน่ารักนะคะเด็กๆได้แล้วค่ะเห็นหรือยังคะ นี่ ได้กี่ตัวคะเด็กๆ2ตัวค่ะเห็นไหมเดี๋ยวให้เด็กๆไปฝึกทำที่บ้านนะคะเห็นยังเจ้าปูหลากสีน่ารักไหมคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าคุณครูอ้อยจะพาเด็กๆไปทำแป้งโดไว้สำหรับปั้นนะคะ สำหรับ วันนี้ ครูก็ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ พี่ปูบ๊ายบาย